สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนนักเรียน ในเรื่องของการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาทศนิยมไม่เกิน 2 ตำแหน่งนะคะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ มาดูโจทย์ปัญหานะคะ ซื้อผ้ามา 1.5 เมตร ราคา 75 บาท ผ้าราคาเม็ดละเท่าไหร่ ในการวิเคราะห์โจทย์ปัญหา นักเรียนต้องทำทีละสเต็ปนะคะ อันดับแรกเลย เราต้องรู้ว่าสิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยคืออะไรนะคะ สิ่งที่โจทย์ถาม ในข้อนี้คืออะไรคะ ผ้า ราคา เม็ดละ กี่บาท นะคะ ต่อมา นักเรียนต้องทราบว่าสิ่งที่โจทย์ถาม โทษค่ะ สิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรนะคะ โจทย์บอกอะไรมาคะ โจทย์บอกว่าซื้อ ผ้ามา 1.5 เมตร ราคา 75 บาทนะคะ และต่อไปสิ่งที่นักเรียนจะต้อง วิเคราะห์ก็คือว่าเราจะเขียนเป็น ประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าอะไรนะคะ ในข้อนี้ประโยคสัญลักษณ์คืออะไรคะ 75 หารด้วย 1.5 นะคะ เพราะว่าเขาต้องการทราบว่าผ้าเนี่ยราคาเม็ดละเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เราต้องเอาราคามาหารด้วย จำนวนที่ซื้อผ้านะคะ ต่อไปนักเรียนก็จะต้อง แสดงวิธีคิดหาคำตอบได้ถูกต้องนะคะ 75 หาร 1.5 เท่ากับ 75 ในการหาร ทศนิยมใช่ไหมคะ ในข้อนี้คือเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้น ในการหารทศนิยม 1 ตำแหน่ง เราต้องทำตัวหารเนี่ยให้กลายเป็นจำนวนนับก่อน ทีนี้ทำยังไงคะ ทำทศนิยม 1 ตำแหน่งให้กลายเป็นจำนวนนับ คูณด้วย 10 ต้องคูณทั้งตัวตั้งแล้วก็ตัวหารนะคะ 1.5 คูณ 10 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 750 หารด้วยคะ หารด้วย 15 นะคะ เราก็จะได้คำตอบเท่ากับนักเรียนลองไปตั้งหารก็ได้นะคะ จะได้คำตอบเท่ากับ 50 นะคะ ดังนั้น อันนี้นักเรียนต่อลงไปเลยนะคะ ดังนั้น ผ้า ราคา เม็ดละ 50 บาทนั่นเองนะคะ ผ่านนะคะ ตัวอย่างนี้เราไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะ ไนท์มีที่ดิน 26.6 ไร่นะคะ ใช้ทำสวน 11 ไร่ ที่เหลือแบ่งเป็นแปลงสำหรับปลูกผักแปลงละ 1.2 ไร่ ได้กี่แปลงนะคะ อันนี้เราก็วิเคราะห์เหมือนเดิมนะคะ สิ่งที่โจทย์ ถามคืออะไรคะ แบ่งได้ แบ่งได้กี่แปลงนะคะ แบ่งอะไรก็คือแบ่งที่ดินนั่นเอง ต่อมาสิ่งที่โจทย์ถาม สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ อะไรเอ่ย ก็คือข้อความที่ครูขีด เส้นใต้ด้วยสีเหลืองนะคะ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามนักเรียนเขียนเองนะคะตรงนี้ ต่อมา เราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าอะไรคะนักเรียน ประโยค สัญลักษณ์ มีที่ดิน 26.6 ไร่ ใช้ทำสวนไปแล้ว 11 ไร่ ที่เหลือนี้แบ่งเป็นแปลงแปลงละเท่าๆกัน 1.2 ไร่ ถามว่าได้กี่แปลง เราก็ คำนวณ ตรงนี้นะคะ วิธีคิด วิธีคิด โอเค 26.6 ลบ 11 หารด้วย 1.2 เท่ากับ 26.6 ลบ 11 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 15.6 นะคะ แล้วเราก็หารด้วย 1.2 ต่อมาเราหารด้วยทศนิยม 1 ตำแหน่ง เราต้องเปลี่ยนตัวหารให้เป็นจำนวนนับก่อนนะคะ ก็คูณด้วย 10 นะคะ เนื่องจากตัวหารเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง 15.6 คูณ 10 หารด้วย 1.2 คูณ 10 นะคะ เท่ากับ 156 หารด้วย 12 นะคะ 156 หารด้วย 12 ได้เท่ากับ 13 ดังนั้น แบ่งที่ดินได้กี่แปลงคะ 13 แปลงนั่นเองนะคะ เรามาทวนนิดนึงในการวิเคราะห์โจทย์ปัญหา ขั้นตอนที่ 1 เราจะต้องทราบว่าสิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยคืออะไร ข้อที่ 2 เราจะต้องทราบสิ่งที่โจทย์ ตรงนี้ครูเขียนผิดอีกแล้วนะคะ ตรงนี้ต้องเป็นสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ ต่อมา สิ่งที่เราจะต้องวิเคราะห์ก็คือว่าประโยคสัญลักษณ์คืออะไรนะคะ ต่อมาขั้นตอนสุดท้ายก็คือแสดงวิธีคิดหาคำตอบนะคะ โอเค ในเมื่อเรารู้แล้วว่าขั้นตอนการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเนี่ยมีอะไรบ้าง เราก็ไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ มี 2 ข้อนะคะ ให้นักเรียนได้ลองทำ สำหรับวันนี้นะคะ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ